อันนี้เป็นผีเปรต โอ้ผีเปรต อ๋อนี่น่าจะเป็น เป็นนรกเนาะนี่เนาะ
ครับ นี่บริเวณนรกครับ
โอ้ลงมาผมนรกเลยครับ
เขตนรก
เขตนรกก็จะมี ปีนต้นงิ้ว ต้นงิ้วนะข้างบนน่าจะเป็นสัตว์ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผม หนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับ วันนี้เราจะมาทำบุญด้วยนะครับ แล้วก็มาเที่ยวชม วัดปราสาทดินนะครับ บ้านคลองจลาตำบลบ้านเจียงอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิครับเราต้องขอชมวิวสวยๆครับ สวยๆสวยๆเลยนะครับ นี่ครับวิวสวยมากครับ อันนี้เป็น ถ้าภาษาอีสานบ้านเราก็เป็นเขาสักลากครับ วัดปราสาทดินนะครับมื้อนี้สิมา เบิ่งอุทยานนะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งครับ เราเข้ามาเบิ่งข้างในครับ อันนี้เป็นอย่างน้อสมมติ ช้างสารงูเห่าฆ่าเก่าเมียรัก นี่มี มีสร้างครับ มีลิงนะ เขาปราสาทดิน สวยงามตามท้องเรื่อง มีพระแก้วมรกตองค์ใหญ่ครับองค์ใหญ่สิ ขออนุญาตถ่ายด้วยครับเด้อ รอบๆ สวยงามตะการตา สวยนะครับเนาะ ก็ มาชม อันนี้น่าจะเป็น พระแก้วมรกตล้วนๆครับ บท เป็นทำคล้ายๆหินย้อย สวยงามครับ พญาวานอนเนาะพญาวานอนครับกำลังก่อสร้างครับนี่ครับ พญาวานอนครับอันนี้เป็นครับ
อยู่ของเครื่องนี้ อยู่นี่
อันนี้นะ เดี๋ยวเขามาเบิ่ง เป็น โลกนรกครับนี่เป็นโลกนรก อันนี้ผู้ใดนี่เป็นโลกนรก อันนี้เป็นผีเปรต
อืม
โอ้ผีเปรต
อืม อืม
เอาพี่น้ำไปเข้าไปยังอ่ะ
ขยับได้เนาะ
เฮ้ยพี่น้ำเข้าไปยังลูกอันนี้ อันนี้เป็นอาจจะเป็นสารเป็นโลกอันนี้เป็นนรกเนาะ นี่เป็นโลกนรกนะครับเนาะ
อาถือวิทยุ
ก็มี อะไร โอ้ปั้นได้สวยงามครับตอนนี้กำลังก่อสร้าง แล้วก็เบิ่งต้นงิ้วครับนี่ต้นงิ้ว ต้นงิ้ว โอ้อันนี้ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับเนี่ยไอ้ตา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับตาเป็นคนประดิษฐ์ประดอยสร้างครับนี่
ครับ
นี่ตาใส่ฝีมือล้วนเลย
ครับ
อันนี้หมายถึงอย่างน้อเนี่ยเนาะเนี่ยคือมีกินใส่กินอย่างน้อเนี่ย
พวกสุลกาย
อ๋อ สุด
พวกสัตว์นรกนะครับ
อ๋อนี่น่าจะเป็น เป็นนรกเนาะนี่เนาะ
ครับ นี่บริเวณนรกครับ
โอ้ลงมาขุมนรกเลยครับ
เขตนรก
เขตนรกก็จะมี ปีนต้นงิ้ว ต้นงิ้วนะข้างบนน่าจะเป็นสาริกานะ เขตนรก ต้นงิ้วครับ ได้ยินแต่ในเพลงนะปีนต้นงิ้ว นี่ครับภาพของจริง อันนี้มีนายพรานซุ่มยิง อันนี้จะเป็นช้าง นี่เป็น พระพุทธเจ้าเพิ่นมาโปรดสัตว์นั่นเนี่ยคิดว่า
ดิ้นขยับได้
ลิ้นขยับได้ โอ้อันนี้โลก เอาอันนี้พี่นาว่าเบื้องหน้านี่หน้าหัวว่ามีลูกมีแต่หน้าครับ โอ้อันนี้ เฮ็ดอย่างน้อแน่นอนคือประหารกันมัน มือใหญ่ครับ โอ้เปรตของจริงครับเนี่ย เปรตของจริงนี่
อ๋อเป็นปากท่อง
เป็นกระทะทองแดงนะ
ไหนกระทะทองแดงอยู่ไหนลูก
ตรงนั้นตรงนั้นค่ะ
เดี๋ยวไปดูกระทะทองแดงครับนี่เป็นเปรต
อ
ควานเปรตืเท่าผู้เข็ม
ม อุ้ย
รูปากเท่ารูปากเท่ารูเข็มวะเนี่ย
พ่อ
นี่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 
นะนี่เออนี่ครับปากเท่ารูเข็มของจริง
แต่
นี่ปากเท่ารูเข็ม
ขอข้าวกิน
แต่กินได้แต่พอน้ำเนาะอันนี้เด้
ลิง
แม่นอันนี้
โอ้มีลูกกระจายอะไรออกมา
อันนี้ ลูกกระตา อันนี้มาดูกระทะทองแดงของจริง
อุ้ยพ่อมีหัวกะโหลกนะมีวิทยุอีหลี
นี่อันนี้กระทะทองแดงของจริง
โอ้นี่คือผู้ใดอ่ะ
อันนี้ผู้ทำบุญบัญชีคนทำบุญครับนี่ที่มาเพิ่นก็สิลงบัญชีคนทำบุญเนาะ นี่ครับ
ต้องแก้ผาจริงวะ อุ้ยมีต้นนั่นนะอ่ะ
อันนั้นก็จะเป็น ต้นงิ้วปีนต้นงิ้ว
จีนขึ้นหลากเลยอ่ะโอ้ยข้างหลัง
ข้างบนก็จะ มี มีแห้งซับโอ้จังได้สิปีนได้เนี่ยต้นงิ้วน้ำ
ลิงเมืองยังไงเลยอ่ะ
อันนี้อยู่นี่ก็จะเป็นที่ที่เป็น
มา
เป็นนรกเนาะ
นี่ลงมาทางนี้
ที่นี่เขาจะมาเบิ่ง
อย่าแลนพ่อควันแลน
โลกของ นี่เป็นพญาวานรครับ ตัวเริ่มเลยเนี่ย
โอ้โห
พระฤาษีชีวก
อู้
พอลงไป
อันนี้ อันนี้จะเป็น โลกของพรหมวะเนี่ยเนาะ ท้าวมหาพรหมครับนี่นะเทพ
พ่อข้างใต้นั่นคือเอียงอ่ะ
ก็จะมี
โอ้พญานาค
พระพรหม แล้วก็พระพิฆเนศเจ้าแม่กวนอิม
พระแม่ธรณีเหรอ
อันนั้นน่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณเนาะท้าวเวสสุวรรณ
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศนี่ นี่
จับมอง
สวยงามตะการตาครับสวยงามตะการตา อันนี้เป็นรูป หลวงปู่เทพโลกอุดรครับ เป็นพระเจ้าตากเกลี้ยงไกรครับนี่ ทาง ไปไปเบิ่งปราสาท ดินต่อนะครับเนาะไป ตามมาเลยครับ วัดเขาปราสาทดิน มีที่ที่เวลาแผนของแผ่นดิน เที่ยวเก็บภาพสวยๆมาฝากพี่น้องครับ
ไป
เที่ยวเขาเพชรบูรณ์ครับ บ้านเขาก็เอิ้นเขาสักลากเนาะครับเนาะ ชัยภูมิบ้านเขาน่ะ
เขาสักลาก
เขาสักลาก
ไอดิว
เกิดจากธรรมชาติงามๆครับ
เกิดจากก้าว่า
นี่ นี่ครับพาเด็กหน่อยมาเที่ยวนะครับ ครับ นี่ข้างในนี่จะเป็นวัดปราสาทดินนะครับเนาะ อยู่ข้างในครับในป่าครับ ค่อนข้างจะเลี้ยวเห็นยากเนาะ
อีแผ่นคือว่าไม่ได้
อ่า ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งสำหรับวิวสวยๆครับ ของจังหวัดชัยภูมิ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดี